Hot Wheels แพ็คฟ้ามีเพียบนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นลังของปี สองพันยี่สิบสาม อยู่เลย แล้วก็เจอ Treasure Hunt คันนี้นะครับทำให้เรารู้ว่า อ๋อ มันเป็นลัง N สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นลังปลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลัง สองพันยี่สิบสี่ มาลงบ้าง แล้วรอดูรถใหม่ๆ ส่วนคันนี้ Brutonator เนี่ย โอ้มีเพียบเลยครับ เป็นคันที่ขายดีมากนะครับสำหรับร้านผมใน Shopee เนี่ย คนถามถึงเพียบเลยครับ แต่ว่าหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่มีเครื่องวาร์ปจะส่งไปขายด้วย แต่รถที่เปิดขวดไม่ได้มีแค่คันนี้นะครับสำหรับชุดปีฉลองปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มีรถที่เปิดขวดอีกหนึ่งคันนะครับ ชื่อว่า Carbonator นะครับ แถมในชุดเนี้ยรถดีเพียบทั้ง Mini Cooper S Challenge นะครับ Lancer Evolution Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็รับมาเหมาทั้งชุดเลยครับสำหรับชุดนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ คราวนี้เราไปที่ Target นะครับ เราก็มาเจอของแปลก อะไรกันเนี่ย คือของอย่างเงี้ยมันหลุด คิว ซี มาจากโรงงานได้ยังไงอะนะไอ้จริงแล้วเขาขายรถนะครับ เป็น NASCAR มันควรจะเป็นแบบในรูปนี้นะ แต่ว่าพออันนี้กลายเป็นแบบนี้ คือเอามาแบบไม่ได้ประกอบเลยฮะ ก็นับว่าเป็นรถ error นะครับ แต่ว่าเป็น error แบบร้ายแรงมากอะลืมประกอบนะ แล้วก็เอามาขายเลยนะครับ ใครชอบสะสมแนว error ก็น่าจะชอบคันนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาดูรถ Hot Wheels Premium นะครับ ชุดส่วนใหญ่ผมก็ซื้อไปเยอะแล้วเนาะ Transporter ก็เช่นเดียวกันนะครับ ชุดน้ำมันอันนี้ผมรับไปเกือบครบแล้วนะ น่าจะครบแล้วล่ะนะครับ ก็ไม่ได้รับเพิ่มนะครับ แต่ว่าที่รับเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็คือชุด Fast and Furious นะ นี่ครับชุดนี้ครับ ตอนแรกผมเจอแค่ สอง คันนะครับ Chevrolet Nova เอส เอส กับ Land Rover Defender นะครับ แล้วก็คิดว่าคนอื่นน่ะเอาคันอื่นไปหมดแล้ว เพราะว่าคันอื่นเนี่ยคันดีมาก มี บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ห้า นะครับ Toyota Supra แล้วก็ Lamborghini Gallardo นะ แต่ว่าพอรื้อไปรื้อมาปรากฏว่า อ้าว เจอซะงั้น ขาดคันเดียวนะครับ ขาด Toyota Supra ที่เป็นลายเหมือน Nissan จี ที อาร์ น่ะนะ อันนั้นไม่มีเสียดายนะครับ ก็ได้มา สี่ คันกับชุดนี้นะครับ Lamborghini Gallardo ก็ได้มา แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ห้า ก็ได้มานะครับ อ้าวมาดูรถจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Cars กันบ้างนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเพิ่งทำคลิปเองเนาะชุด Pixar Face นะครับ คราวนี้ Cars เนี่ยมีรถแปลกๆออกมาเพียบนะครับ คราวนี้คืออะไรครับ Super Saiyan ป่ะครับ ไม่น่าใช่นะครับ น่าจะมาจาก Cars on the Road ตอนที่เขาทำเป็นสไตล์แบบเนื้อเรื่องของ Mad Max นะฮะเขาเป็นโลกสมัยที่อารยธรรมล่มสลายนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นไดโนเสาร์นะกับแมคควีนสไตล์ของมนุษย์ถ้ำนะครับ เออ อันนี้ก็แปลกตาดีนะครับ เขาจับมาทำเป็นแพ็คคู่ แต่แพ็คคู่แบบธรรมดาก็มีนะ เป็นแบบนี้ธรรมดาง่ายๆก็มีนะครับ รถเปลี่ยนสีได้ก็มีนะ Cars ทำรถเปลี่ยนสีได้แล้วนะครับ ดี เจ สามารถเปลี่ยนจากน้ำเงินเป็นเหลืองแล้วก็เหลืองกลับเป็นน้ำเงินได้นะครับ อ่าคราวนี้มาดู Pink Slip นะครับจาก Jada อันนี้ชุดสองแล้วนะครับ ไม่ใช่ชุดแรก ชุดแรกเนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง คันนะครับ ชุดสองนี่เขาออกมาเบาๆหน่อยเขาออกมา หก คัน แต่รถไม่ซ้ำกับชุดแรกนะ น่าจะเป็นรถคนละชุดกันนะครับ ชุดแรกผมแกะรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูลองกลับไปดูได้แล้วมาดูว่าชอบรถสไตล์นี้ไหม ก็คล้ายๆกับรถ Majorette เหมือนกันนะสำหรับ Pink Slip เนี่ยนะครับ อ้าวแล้วก็ชุดที่ผมอยากได้เลยคืออันนี้โอ้ Modern Classic แล้วอยากได้คันไหนรู้ไหมฮะ อยากได้ Honda Spoon น่ะแล้วมันไม่มีอะมันมีคันเดียวนะครับ รถ Fiat Abarth นี้คันเดียวทั้งชุดนี้นะครับ สงสัยไปช้ากว่าเขาไปหน่อยนึง แพ็คฟ้าที่ Target ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ เพราะว่า Target เนี่ยเขาขายดีมากเนาะมีแต่คนมาหยิบของดีๆไปหมด ส่วนแพ็คห้าที่น่าสนใจก็คือมีชุดแบทแมนเพิ่งออกใหม่นะครับ แล้วนอกจากนี้ผมก็รับ Matchbox ไปนะครับ Matchbox Collector เนาะอันนี้โอเคอยู่สวยนะครับ Nissan Z แล้วก็มี Mitsubishi สามพัน จี ที นะครับ คันสวยอีกหนึ่งคันนะ แล้วก็มีรถ Majorette ดีๆนะครับ Toyota จี อาร์ Supra นะ แล้วก็ McLaren Senna Porsche เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ อันนี้ก็รับไป ย้ายร้านไป Walmart นะครับ Walmart มี Mystery Model ของดีเนาะ คันดีสุดในชุดนี้คือ Datsun ห้าหนึ่งศูนย์ ด้วยนะ หมายเลขหนึ่งเลยนะครับ เบอร์สองเป็น Subaru Impreza นะครับ แล้วก็เบอร์สามเป็น Porsche สามห้าหก Outlaw นะ ผมเจอดีสุดคือเบอร์สามนะครับ Porsche สามห้าหก Outlaw อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูกันเลย ไม่ได้แกะที่ร้านนะ ไม่ได้แบบแกะให้ดูกันเลย แล้วก็ฉีกที่ร้านนะครับ เอามาแกะที่บ้านนี่ อ่านี้มีเบอร์ให้ดูนะครับ เป็นเบอร์สามเนาะ Porsche สามห้าหก Outlaw นะครับ อ่าเอารถออกมาดูกัน นี่ครับ คือถึงแม้ว่ารถจะเป็นล้อพลาสติกนะครับ แต่คุณภาพของรถจาก Mystery Model เนี่ย มันคุณภาพดีกว่ารถแพ็คฟ้าระดับหนึ่งเนาะ รายละเอียดสีอะไรเก็บเนี้ยบกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในชุดที่น่าเก็บอยู่นะสำหรับ Mystery Model นะฮะ อ่ะกลับไปล่ารถกันต่อนะครับ อันนี้มีชุด Fast and Furious อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่มี Toyota Supra อีกเช่นเดียวกัน คันอื่นมีครบหมดนะครับ แต่ว่า Supra เนี่ย โอ้ย คนเก็บไปหมดนะ ไม่ทันเจ้าถิ่นเขานะครับ ฮะ นี่เรายังไม่ใช่เจ้าถิ่นอีกเหรอ ยังมีเจ้าถิ่นของเจ้าถิ่นอีกเหรอ นะครับ ก็เลยไปได้ NASCAR มาแทนนะครับ ก็ NASCAR ก็มีคันสวยๆนะฮะ Camaro เนาะ แล้วก็มี Toyota Camry นะครับ แล้วก็ NASCAR เขาออกรถกระบะมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรับกระบะมาหนึ่งคันนะ คือคันนี้นะครับ เนี่ยทั้งชุดมี เก้า คันนะครับ แล้วก็มีเชสหนึ่งคัน น่าเสียดายไม่เจอเชสนะ แล้วก็รับ Forza มานะครับ เพราะ Forza นี่เป็นรถเด็ดเลย Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม นะครับ คันหนึ่งแล้วก็ Bugatti อี บี หนึ่งหนึ่งศูนย์ อีกหนึ่งคันนะครับ ออกมาทำสวยเชียวสำหรับแพ็ค Forza นี่ อ้าว แล้วก็หนังเรื่องเดียวนะครับ ขายกินไปได้เรื่อยๆนะสำหรับของเล่นนะครับ ชุด Super Mario The Movie ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ออกมาเรื่อยๆ คราวนี้ออกมาเป็นแพ็คสี่นะครับทำ Princess Peach ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ซึ่งก็ตรงกับในหนังเลยในหนัง Princess Peach ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบ Mario The Movie เนี่ย ก็ต้องไปหาจัดกันนะ ชุดนี้ Matchbox เนี่ยผมคิดมาหลายรอบแล้วว่าผมจะเลิกเก็บนะฮะ เพราะว่ารถรายละเอียดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าบางทีเห็นอย่างเงี้ย moving part แล้วก็ใจอ่อนนะ เฮ้ยทำสีสวยเลยทีเดียวอะ จี เอ็ม ซี Hummer อี วี นะครับ แถมมีชิ้นขยับได้ด้วยนะ เออ แม่สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย จะใจอ่อนไหมนี่ อันนี้คันนึงนะครับ Ford Bronco นะครับ เปิดประตูได้ ราคาก็ไม่แรงมากนะครับ แต่ว่าเป็นล้อพลาสติกนะ อุ้ยอันนี้สงสัยได้โดนนะ เป็นรถ Lamborghini แต่ว่าเป็น Lamborghini สไตล์สายลุยนะครับ คล้ายๆกับรถ เอส ยู วี หรือรถกระบะเลยนะ อ้าวไหนว่าจะเลิกเก็บไง พอเจอแบบนี้แล้วว่าโอ้ยใจอ่อนทุกทีอะจัดไปครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Rally นะครับ สวยดีเหมือนกัน คลิปที่แล้วเราปิดด้วยรถ Monster Truck ตุ๊กๆนะครับ อันนั้นก็ว่าแปลกแล้ว อันนี้ล่ะ เรามี Monster Truck ที่ขน King Kong อีกคันหนึ่งนะครับ ก็แปลกดี เฮ้ย แต่เราจะปิดด้วย Monster Truck สองคลิปติดไม่ได้นะ เอ๊ะ หรือว่าได้ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วใครเจอ Toyota Supra ที่ไหนบอกได้ด้วย เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ